ว้าวทุกคนสวยมาก ซึ่งกลางคืนเนี่ยเพิ่นอ่าเลยเปิดไฟนะน่าจะทุกๆมื้อเลยล่ะ นะครับผม นี่ก็จะมี เป็นไฟรูปลาวนะครับผมลาวต่างๆนะ สองฝั่งเลย โอ้โหสวยจริงๆนะครับเป็นเป็นสะพานที่แบบ อ่าน่าจะเป็นแบบสร้างขึ้นมาให้แบบผู้คนมาเที่ยวกันนะทุกคนนำคืนมาถ่ายรูปกันนั่นเอง กติดกับอ่าทางด่วนพิเศษนะครับผมนะ เฉลิมมหานครนะครับผม นี่กลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยพี่น้องมีรูปลาวต่างๆนะครับผม ซึ่งน่าสนใจมากๆนะถ้า โอ้โหมองข้างล่างนี่ยังสวยเลยทุกคนนะ แต่ สวัสดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่สะพานเขียวได้พี่น้องคลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศสะพาน Bangkok Linear Park นะครับผมนะ ก็อยู่นี่ทุกคน ติดกับ สวนเบญจกิตินะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อกับ อ่าสะพานเขียวเลยนะครับผมดูนี่ ไปคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาชมความสวยงามเขาเปิดไฟบอกไว้ว่าอลังการมากๆพี่น้องนะเขาน่าจะเปิดทุกมื้อนะศูนย์กาวโปอะไรมาตั้งนานนะนะมาเห็นอ่าคลิปนี้ก็ได้แบบตั้งใจพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับผมนะ ซึ่งเปิดไฟสวยงามมากๆเลยนะตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่สะพานเขียวนั่นเอง พี่น้องนี่สะพานเขียวนะครับผม เป็นสะพาน อ่าเขาเขาเป็นสะพานที่เขาบอกว่าเหมือนญี่ปุ่นนะครับผมไปเดี๋ยวพาทุกคนอ่าลงไปชม สะพาน Bangkok Linear Park นะครับผมนะ ซึ่งเป็นสะพานใหม่ที่เปิดมาหลายประมาณสักปีหนึ่งแบบพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับของ อ่าสะพานเขียวซึ่งสะพานเขียวนี้ก็ เป็นสะพานข้ามข้ามแยกหรือว่าข้ามถนน ทางหลวงนะครับผม ทางพิเศษ เฉลิมมหานครนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปดูกันเลยนะครับ ถ้าพี่ เอฟ ซี เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คนดูคลิปด้วยนะครับผม พี่น้องถ้าเฮาเดินยาวไปนิดนึงนี่ก็จะเป็นสวนนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นสวนเหมือนกัน สวนเพลินจิตนะครับผมจะเป็นสวนแนวยาวไปตามนี่ตัวนี้ก็จะเป็นรางรถไฟนะครับผมนะ วิ่งไปแบบนี้ ไปตัดกับถนนสุขุมวิท แล้วก็ถนน อ่า ถนนอะไรนะเพลินจิตนะครับผมนะนี่ตรงนี้ก็จะ เดินไปยัง อ่าสะพาน Bangkok Linear Park นะครับผมนะตรงนี้ก็ก็จะมีเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเทานะครับผมนะซึ่ง สื่อ ความหมายถึงอะไรได้ศูนย์ก็ไม่รู้นะครับถ้า พี เอฟ ซี อ่ารู้ก็อย่าลืมกด ก็อย่าลืมคอมเมนต์ อ่าใต้คลิปของศูนย์ด้วยนะครับ บอกว่าศูนย์ด้วย นะครับผมเพราะว่าเขาทำแบ่งออกเป็นสองสีเลย นี่แต่จุดนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นสีเดียวละก็จะไปแบ่งกันอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนั้น นะครับผมแบ่งเป็นสองฝั่งเลย สะพานนี้ก็จะเป็น อ่าราวจับนะจะเป็นไม้แบบนี้นะครับผมเป็นไม้ข้างล่างก็จะเป็น อ่าเด็ก ทาสีนะครับผมนะ ทาสีเทา ตรีมก็จะเป็นประมาณนี้ พื้นที่เราเดินนี่ริมสองฝั่งก็จะเป็นสีเหลืองตรงกลางเป็นสีเทานะครับผมนะ แล้วก็จะมีอันนี้ ทางดับเพลิงนะครับอยู่สองถังทางนี้นะ ว้าวทุกคนสวยมาก เซิงกลางคืนเนี่ยเพิ่นอ่าเลยเปิดไฟนะน่าจะทุกๆมื้อเลยล่ะ นะครับผม นี่ก็จะมี เป็นไฟรูปลาวนะครับผมราวต่างๆนะ สองฝั่งเลย โอ้โหสวยจริงๆนะครับเป็นเป็นสะพานที่แบบ อ่าน่าจะเป็นแบบสร้างขึ้นมาให้แบบผู้คนมาเที่ยวกันนะทุกคนนำขึ้นมาถ่ายรูปกันนั่นเอง กติดกับอ่าทางด่วนพิเศษนะครับผมนะ เฉลิมมหานครนะครับผม นี่ทางนี้ก็จะเป็น สวนเบญจกิตินะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวซุนจะพาทุกคนไปเดินอ่าชมสกายวอล์กนะครับชมความสวยงามความงดงามของกรุงเทพมหานครนะครับผมจะจะเห็นวิวแบบตึก เยอะนะครับ นี่กลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยพี่น้องมีรูปลาวต่างๆนะครับผม ซึ่งน่าสนใจมากๆนะถ้า พี เอฟ ซี เท่าไหร่อยู่แถวนี่ ก็อย่าลืมมาเลยพี่น้อง นะครับ มาเที่ยวมาออกกำลังกายกัน ไหลเลย เดี๋ยวจะมีรูปลาวแล้วก็เป็นสี อ่าสีเหลืองสีแดงสีเขียวมีเยอะเลยนะครับผม ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบมีฟิตเนสด้วยนะครับผมนะมีห้องน้ำ มีแบบน้ำฟรีให้ดื่มด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวส่วนจะพาทุกคนไปดู นะตอนนี้ก็ เดินมาเกือบจะสุดแล้วทุกคนนะ สุดสะพานนะครับผมแต่ว่าลงไปก็จะเป็น ทางเรียบนะครับผม ที่ลงไปข้างล่าง นี่พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเป็นทางด่วนนะครับ ดู วิวกรุงเทพมหานครนะครับผมสวยงาม แล้วทุกคนย่านนั้นก็จะเป็นย่านเพลินจิตนะครับผมนะย่านเพลินจิต ทางนู้นก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นโครงการบัน Bangkok นะครับผม อยู่สะพานนี้ก็จะมี กล้องวงจรปิดด้วยนะครับผมนี่มีกล้องวงจรปิดด้วย เกิดเหตุอะไรเราก็รู้หมดนะครับผม โอ้ถือว่าทางขึ้นทางลงนี่ เรียบนะครับผมนะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าฝนตกนี่มันจะลื่นหรือเปล่า พี่น้อง ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ น่ามาถ่ายรูปมากๆนะทุกคน นะดู สวยงามจริงๆอ่าผังนี้ก็จะมุ่งหน้าไป พระรามที่สี่นะครับผมนะพระรามที่สี่คลองเตยลุมพินีท่าเรือวังนาลาวคะนองนะครับผม เพิ่งพี่น้องกรุงเทพมหานครยามค่ำคืนวิวสวยงามมากๆเลย โอ้ช่วงนี้รถไม่ติดแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็นเวลาใกล้จะ เกือบจะทะเกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับผมรถก็ไม่ติด ทางลงนะครับผม ตรงที่ศูนย์ยืนอยู่นี้เขา มันจะเป็นสวนนะครับผมนะสวนเพลินจิตนะจะเป็นสวนแบบ อ่า แนวยาวนะทุกคนจะไม่กว้างนะเป็นแนวยาวเลย นะแล้วก็เลียบกับสวนเบญจกิติ นะ มากลางคืนมันอันตรายไหมมันก็ไม่นะครับผมนะ มันก็ไม่อันตรายมากนะครับผมถึงมันจะเงียบก็ มีแสงไฟมี กล้องวงจรปิดนะครับผมนะตามแนวยาวของสวนเลยล่ะ นะ แต่ถ้ามาก็มาสองสามคนจะดีมากแล้วครับผมนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบ เหมือนสำนักงานไหมเพราะว่าข้างล่างมันจะมีออฟฟิศด้วยนะครับผมมีห้องน้ำมีออฟฟิศ ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันแต่จะไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับผมนะจะเดินเลียบไป ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเบญจกิติ มีเจ้าหน้าที่ด้วย นะก็เจ้าหน้าที่ก็น่าจะทำงานกัน ตลอดทั้งคืนเลยแหละนะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับผม ศูนย์ก็จะเดิน เดินข้ามถนนนะครับผมนะเดินข้ามถนนไปดีกว่า เพราะว่าจะไปสวนเบญจกิตินะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะข้างในมีฟิตเนสด้วย เป็นห้องแอร์ด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับข้างล่างความสวยงามนะเราจะมองเห็นแบบนี้เลย โอ้โหมองข้างล่างนี่ยังสวยเลยทุกคนนะ แต่ ถ้าไม่มีสายไฟเนี่ยจะดีเลยทุกคนนะ <laughs> นะ สวยมาก นี่บ่พี่น้องศูนย์เดินตามฟุตบาททางเดิน แม้แต่นี่ถนน แบบนี้ก็ยังมีกล้องด้วยนะครับผมนะ มีกล้องด้วย ในกรุงเทพนี่มีกล้องวงจรปิดนี่เต็มไปหมดนะครับผมนะ ถ้าอยู่ในเมืองจริงๆเนี่ยไม่เกิน สิบยี่สิบเมตรก็มีตัวหนึ่งแล้ว พี่น้องงามบ่ เอาละทุกคนก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาจะได้ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องนะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปในช่องของหมอสุดเลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ถือว่าพาโอกาส อ่าถือว่า หาโอกาส พาทุกคนมา เยี่ยมชมหรือว่าพาทุกคนมาเบิ่งนะ สะพานที่ หลายๆคนก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่ามีแบบนี้อยู่กรุงเทพนะครับผมนะ นี่คือสะพาน Bangkok Linear Park นะครับผมนะ สวยมากเลย เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ